สวัสดีครับ วันนี้มางานฌาปนกิจผม มาตามหมู่บ้านครับในร้านอาหารครับมาเจอ มะม่วงดองโบราณนะครับ ผมหากินยากครับ มะม่วงดองโบราณเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูครับผม รสชาติเขาจะเป็นเอกลักษณ์มากครับ นี่ครับ รูปลักษณะ
ดูดิโซนสตรอบีแตก
เปรี้ยวหวาน อร่อยมาก เยี่ยมไปครับไปกัน
ขอกินหน่อย ขอกินหน่อย
ขอกินหน่อย เอานี่คือบ้านตาสมแต่ว่า
กินไหม
นี่ครับ มะม่วงโบราณครับผม รสชาติอร่อยมากครับผม มาตามมาเลยตากล้อง ดูว่าการกินของเราจะ วิเศษขนาดไหน มันจะเปรี้ยว หวานเค็ม รสชาตินี่แบบ สุดยอดครับ